มาจ้ามากับเกม Arkarus เกม robot สัญชาติไทยนะคะ โอเคค่ะ เกมเนี้ยค่ะได้เมื่อวานได้มีการเปิดขายคาชาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาพูดเกี่ยวกับแม่เปิดไป2กล่องเนาะว่าจะได้อะไรบ้าง ในตัวเกมเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ยค่ะมีทั้งมี battle มี อ๋อมีขายพวกเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะในอนาคตเนาะแล้วก็มีการเอาแบบเหมือนไปโจมตีเนาะ robot แล้วก็เหมือนมีนักบิน มียานนี้นักบินเนาะ โอเค แล้วก็มียานแม่น่าจะเป็นที่แบบเหมือนพักของ robot เนาะ แล้วก็มี robot นะโอ้ robot นี่วาดได้สวยเลยอะเหมือนคล้ายๆกันดั้มญี่ปุ่นเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ โอเคแล้วก็ อย่าง white paper แม่เข้าไปอ่านแล้วนะคะทุกคนถ้า พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจลองเข้าไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะว่าแบบตัวเกมเนี้ยมันเป็นยังไงซึ่งแม่คิดว่าสำหรับคนไทยทำเรา <coughs> ต้องดีแน่นอน <laughs> เชียร์ไว้ก่อนเนาะ <laughs> โอเค เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เล่นเกมเนาะ วันที่ 28 จะเปิดนะคะ แล้ว 24 จะขายเหรียญนะคะ โอเคค่ะ อย่างเนี้ยทีมก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นหน้ากันทุกคนเลยนะ <laughs> เรามาดูกล่องกันเนาะ กล่องก็จะมี3 type นะคะ คือ 3 อย่างนะคะ ก็คือเป็น 80 BUSD คือเขาให้ซื้อเป็นเหรียญ BUSD นะคะ แล้วก็ 320 BUSD อ่ะ 80 เนี่ยจะได้1 robot นะคะ 320 ก็จะได้4 robot แล้วก็มี 1 Exclusive Pass นะคะ แล้วก็ 900 BUSD เนี่ยค่ะ ได้ 8 robot นะคะ เขาการันตีเลยนะคะว่าจะเป็นแบบ rare super rare แล้วก็ super super rare นะคะ แล้วก็มี 2 Exclusive Pass แล้วก็มี 1 ยานแม่นะคะ เขาเรียกเป็นยาน โอเคค่ะ อย่างแบบแพ็กเกจที่เขาจะแบบได้อย่างกล่องที่ 80 นะคะ กับ 320 ก็จะได้ประมาณ มี Common 40% Uncommon 30% Super Super Rare 3% Super Rare 7% Rare 20% นะคะสำหรับ 2 กล่องที่เป็นไอ้นั่นไอตัว 80 BUSD กับ 320 BUSD นะคะ แล้วอย่างกล่องใหญ่ 900 BUSD เนี่ยเขาการันตีเลยว่า 1 robot เขาจะประมาณมี super super rare 10% super rare 35% rare 55% ซึ่งใครเปิดกล่องใหญ่ก็มีสิทธิ์ได้ตัวดีๆเยอะหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็อย่างกล่อง 320 ก็จะได้ Exclusive อันนี้ค่ะไป 1 ตัวเนาะ เนี่ยค่ะ 4 ตัวเนี้ยได้อันไหนก็คือสุ่มเอาเนาะกาชา แล้วก็อย่างตัว900 กล่อง 900 BUSD ก็จะได้ Exclusive Part ไปอย่างนี้ไอตัวเนี้ยค่ะไป 2 อัน 2 ตัวเนาะ โอเค แล้วก็ 900 BUSD ก็จะได้ Limited เป็นยานแม่ น่าจะเป็นแบบเหมือนให้ไอตัว robot นะคะมาพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแม่เปิดอะไรได้บ้าง ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เกลืออีกแน่นอน ดวงการเปิดกาชาเนี่ยไม่ค่อยมีเลย บอกตรงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาจ้าอันนี้แม่ซื้อเมื่อคืนนะกล่องอะแม่ซื้อกล่องเล็กนะคะ 80 BUSD 2 กล่องเท่านั้นนะคะ โอเค จริงก็อยากซื้อ 320 นะคะ แต่ BUSD ไม่พอเงินแม้ไม่พอ <laughs> จัดได้มาแค่ 80 BUSD 2 อันนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการซื้อก่อนเนาะ รู้สึกว่าตอนที่แม่ลงคลิปเนี่ยค่ะ มันยังไม่หมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ในเว็บอะค่ะ อาจจะซื้อได้อยู่นะคะ ตัวเกมยังไม่เปิดเนาะ น่าจะเปิดวันที่ 28 นี้นะคะ โอเค เรามาลุ้นกันจะได้อะไรเนี่ย ขอดีๆนะ super super rare แม่เนี่ยดวงไม่ค่อยดีอะ ชอบเกลือตลอด โอเค ลุ้นหน่อยสิ ขอดีๆหน่อยนะ <laughs> สองกล่องนี่ลุ้นแบบว่า โอ้โห เหมือนซื้อ 20 กล่องเลยเนาะ <laughs> ขอลุ้นหน่อย เอ้ย มาหรือยัง ลุ้นด้วยกันนี้แม่จะได้อะไรลองคิดดูสิ เอ้ย ถอนหายใจหนึ่งทีละ สีอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้โห เต็มเต็มตัว C โบกเลย เกลือมาเห็นเห็นอะ มีความหวังอีกหนึ่งตัว ความหวังของแม่อีกหนึ่งตัว โอม อันนี้ใช้คาถาเลยนะคะ <laughs> ขอ super super rare ก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ ให้ดีๆมาหน่อยสิ ไม่เอา common แล้วนะ common มีแล้วจ้า เอ้ย มา common อีกหนึ่งตัวเลย เป็นเหมือนกันหน้าเหมือนกันเดะ ได้ฝาแฝดมากันเลยทีเดียว อย่าง common เนี่ยค่ะ เห็นเขาบอกว่ามันจะแบบว่าเหมือนอาจจะไม่เหมือนกัน คือแบบเหมือนมีเขาเรียก skill กับพลังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นประมาณไหนนะ ว่าแบบนะเดี๋ยวแม่ลองเข้าดูก่อนนะ โอเค มาเหมือนกันเลยฝาแฝด common จ้า <laughs> เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมคะ อย่างตัวแรกของแม่เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับแบบว่า HP เท่านี้ค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูใหม่สิ โอเค เอาตัวที่หนึ่งก่อนนะ ตัวที่หนึ่ง มันฝาแฝดอะหน้าเหมือนกันเลย มันก็เลย <laughs> จำยากนิดนึง โอเค เนี่ยค่ะ อย่างแบบ HP มันก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็มีค่านี้ ค่านู่น ค่านี่อะไรเนี่ยค่ะ <laughs> เราไปดู มันจะไม่เท่ากันนะคะ ขีดของพลังเนี่ยค่ะ ขีดของค่า อ่ะ ไปดูอีกตัวสิ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนเล่นเกมนี้แล้วเปิดได้ตัวอะไร เม้นบอกเลยเนาะ <laughs> มาขิงแม่หน่อยดิ แม่แม่งได้ common 2ตัวเป็นฝาแฝด common อย่างเงี้ยเห็นไหมค่า HP แม่ไม่มีเลย ตัวที่2แบบว่าเป็นแฝดด้อยมากเลยอ่ะ อีตัวหลังอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อย่าน้อยใจนะ เป็นแฝดหน้าเหมือนกันแม่ก็รัก โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณอย่าลืมกด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ